วันนี้เราจะมาสอนปั้นบ้านกันนะคะ เป็นบ้านแบบเบสิกเลยเนาะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะปั้นบ้านเนี่ย เราจะต้องเตรียม เราจะต้องเตรียมตัวแบบบ้านของเราก่อน ซึ่ง อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้อันนี้เนาะ เพื่อที่จะทำให้ดูว่าเราจะปั้นพวกนี้ยังไงบ้าง ก่อนอื่นนะคะ ให้เรา เอ่อ ให้เราลบอันนี้ออกไปก่อนเนาะ พอ พอเราเปิด Blender ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมี Object ที่มันเป็น default มาให้เนาะ สามชิ้น ก็คือเป็นกล้องใช่ไหมคะ อันนี้ อันนี้ก็คือกล้องเนาะ แล้วก็มีตัว Polygon ใช่ไหม แล้วก็มีแสง ทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยให้เรากด X แล้วก็กด delete ไปเลยก็ได้ เราไม่ เราจะไม่ใช้อันนี้เนาะ แล้วให้เรา ให้เรากดมาที่มุมใดมุมหนึ่ง ให้มันเป็นประมาณเนี้ย ให้มันเป็นอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วกด Shift A จากนั้นไปที่ Image แล้วเลือก Reference เนาะ แล้วทีนี้ให้เราไปหาตัวแบบบ้านที่เราทำไว้ อันนี้เดี๋ยวจะ import font เข้ามาก่อน พอเรา เราก็เลือกไอฟอนต์นี้ใช่ไหม แล้วเราก็กด add มาปุ๊บ นี่ ทีนี้เราก็จะได้แบบนี้ ข้อควรระวังเวลา import reference นะ เราจะต้องล็อกมุมมองแบบนี้เสมอทุกครั้งนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ล็อกมุมมอง สมมตินะ อันนี้ทำให้ดูเฉยๆ ถ้าเราไม่ล็อกมุมมองเนาะ ถ้าเราทำแบบนี้ แล้วเรา import reference อ่ะ เห็นไหม มันก็จะเอียงๆ เบี้ยวๆ แบบนี้เนาะ มันก็จะใช้ไม่ได้ ทีนี้เรามี เรามีรูป front side back ใช่ไหม ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ import ให้ครบ อันนี้ด้านหน้าได้แล้ว ต่อไปเราจะ import ด้านหลัง ทำเหมือนเดิม Shift A import reference แล้วก็เลือกรูปหลัง ทีนี้เนี่ยมันจะซ้อนกันเห็นไหม เพราะฉะนั้นไอ้ด้านหลังเนี่ยเราต้องลากไปนิดนึงแบบนี้ นี่เห็นปะ ตอนนี้มันก็จะเห็นด้านหน้ากับด้านหลังแหละ อันต่อไปด้านข้างเนาะ ตอนนี้เอ่อเราอ่ะกดให้แกน y เป็นด้านหน้ากับด้านหลัง ถูกไหม เพราะฉะนั้นด้านข้างก็จะต้องเป็นแกน x นะคะ เราก็เอ่อกดที่แกน x เนาะ แล้วก็ Shift A Image Reference อ่ะ แล้วก็ไป import ด้านข้างมาแบบนี้ ทีนี้เราก็จะได้แบบนี้แหละ เราก็จะเห็นทั้งด้านหน้า ด้านหน้าตรงนี้เนาะ อ่ะ เห็นด้านข้าง แล้วก็เห็นด้านหลังเนาะ ทีนี้เราก็ต้องมาปั้นตามแบบที่เราสร้างไว้ใช่ไหมคะ อ่า บ้านเนาะ มันเป็นสี่เหลี่ยม เราก็เริ่มจากการที่เราสร้างสี่เหลี่ยมมาหนึ่งอัน แบบนี้ก่อนก็ได้ แล้วไปใช้สเกลตัวนี้นะ แล้วก็ดึงสีขาวๆออกมา คือสเกลเนี่ยมันสามารถดึงตามแกนแบบนี้ก็ได้เนาะ แต่ว่าอันนี้เราจะดึงแบบทุกแกนพร้อมกัน เราก็มาดึงที่สีขาวตัวนี้ออกมาแบบนี้ แล้วเราก็ลากมาลงมาข้างล่างไว้ประมาณนี้เนาะ แล้วจากนั้นตอนนี้เรามองไม่เห็นแล้ว ถูกปะ ให้เราเปิด เอ็กซเรย์ตรงนี้ เราก็จะมองเห็นแบบนี้เนาะ ทีนี้พอเราได้แบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ ต้องมาจับที่ตัวโมเดลเราแหละ บางทีอันนี้ข้อเอ่อดูนิดนึงเนาะ เวลาที่เราเปิด X-ray เนี่ย บางทีเราอาจจะกดตัว polygon ของเราไม่ติดก็ได้ มันอาจจะทะลุไปกดเป็นฉากเป็นอะไรอย่างงี้เนาะ ให้ถ้ามันไม่ติดอย่างเงี้ย เราก็ปิด X-ray ก่อน แล้วเราก็มากดที่ตัวโมเดลแบบนี้ก็ได้ เราก็ทำสลับสลับไปแบบนี้เนาะ อ่ะทีนี้เรามากดที่ตัวโมเดลตัวนี้นะ แล้วไปที่ Edit Mode ใน Edit Mode เนี่ย เราจะทำอะไรกับโมเดลเราก็ได้เนาะ เช่นการ เอ่อ การดึง face ดึง vertex อย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้ดึง vertex อย่างเงี้ยก็ได้ ซึ่งเราจะทำใน Object Mode ไม่ได้เนาะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ก่อน ตรงเนี้ยมันจะมีให้เลือก สาม จุดถูกไหม อันแรกคือจุด อันที่สองคือเส้น อันที่สามคือ face หรือเราสามารถกดเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม บนคีย์บอร์ดของเราได้เนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาต่อกัน บ้านเนี่ยนะ เราจะเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยมันต้องเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมา ถูกปะ เราก็ไปใช้เครื่องมือ loop cut อ่ะ เอา loop cut มานะ แล้วก็สร้างให้ loop cut เนี่ยมันผ่าตรงนี้เลย แล้วก็กดไปหนึ่งที กดปุ๊บ อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้ loop cut แบบนี้เนาะ แล้วให้เราใช้ move tool เลือกเส้นตรงกลางตรงนี้นะ แล้วเราก็ดึงอันนี้ขึ้นไปแบบนี้ อ่ะ แล้วก็เส้นข้างๆ สองเส้นตรงนี้ ดึงลงมาแบบนี้ อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้เป็นบ้านทรงประมาณนี้แหละ เนาะ ทีนี้ต่อไปเรา อ่า เรามาทำในส่วนของพื้นละกัน ในส่วนของพื้นนะ ครูก็จะออกมาที่ Object Mode ก่อน ใช่ปะ เรากลับมา Object Mode ก่อน แล้วก็สร้างสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม หนึ่งอัน แล้วก็ปรับให้มันอันใหญ่ๆ เราจะใช้สเกลตรงนี้ แล้วก็ลากออกแบบนี้ก็ได้เนาะ อ่ะ ปึ๊บ เอาลงมา แล้วเราก็ทำให้มันเป็นแบน อ่า แบบนี้ ลากลงมา ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ เอ่อ ที่เราทำไว้เนี่ย มันจะมนๆ เห็นไหม ตรงนี้มันจะมนๆ เนาะ เพราะฉะนั้นให้เรา คือการที่เราจะทำมนๆ เนี่ย มันทำได้หลายวิธี เดี๋ยวทำให้ดูทั้งสองวิธีเลย แล้วเราก็ไปเลือกเอานะ ว่าเราจะทำวิธีไหน เอ่อ วิธีแรกจะใช้เข้ามาตรงนี้ เข้ามาที่รูปประแจนะ modifier แล้วหาคำว่า subdivision surface ตัวนี้ พอเรากดปุ๊บใช่ไหม อ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วให้เราเพิ่มไอ้ตัว level กับตัว render ตรงนี้ให้เท่ากัน คอมใครไหวเท่าไหร่ก็เพิ่มเนาะ แต่ถ้ายิ่งเพิ่มเยอะ มันก็จะยิ่งกินทรัพยากรเยอะ พอเสร็จปุ๊บใช่ไหม ให้เรากลับมาใน เอ่อ edit mode นะ แล้วก็ใช้ loop cut เห็นไหม ใช้ loop cut ในการทำให้มันมนๆแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ทำให้มันครบทุกด้าน ปึ๊บ อ่ะ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะ ที่จะทำให้มันเป็นมนๆแบบนั้น อันนี้คือวิธีแรก อีกวิธีหนึ่งอ่ะ อีกวิธีหนึ่ง ครูกลับมาใน Object Mode เหมือนเดิมนะ แล้วก็สร้างสี่เหลี่ยมใช่ไหม ปรับปรับปรับปึ๊บ แล้วก็อันนี้ให้เป็นแบนเหมือนเดิม ปึ๊บ อ่ะ แต่ที่ต่างจากเดิมคือ ไอตอนแรกเนี่ย อันวิธีตรงเนี้ยนะ เราไปที่รูปประแจใช่ไหม แล้วเราก็กด add modifier แล้วก็ add subdivision surface เนาะ แต่อันเนี้ยเราจะไม่ทำแบบนั้น อันเนี้ยเราจะเข้าไปที่ edit mode แล้วกด loop cut สร้างเส้นตรงกลางนะ แล้วก็ใช้สเกลขยายทุกด้านเท่าๆกันประมาณนี้เนาะ แล้วใช้ bevel bevel เนี่ยเหมือนเป็นตัวลบมุมเนาะ อ่ะ กด bevel ใช่ไหม แล้วเราก็ปึ๊บประมาณนี้ แล้วมันจะมี pop up เด้งขึ้นมาตรงนี้ให้เรากดขึ้นมา แล้วเราก็เพิ่ม segment อ่ะ เห็นไหม มันก็โค้งเหมือนกัน ได้เหมือนกัน ทีนี้อันนี้แล้วแต่ว่าใครจะทำแบบไหนนะ ไม่ได้บังคับเนาะ เอ่อ โอเค สมมุติว่า แต่สมมุติว่าถ้าครูอยาก ครูจะทำแบบ subdivision surface นะ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ตอนนี้ได้แล้วเห็นไหม ได้พื้นกับได้ตัวโครงบ้านแบบนี้แหละ ต่อไปเราจะมาทำตัวหลังคาเนาะ เราก็ทำโดยการที่เรากลับมา Object Mode ก่อน แล้วก็ Shift A เลือกสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม อ่ะ แล้วก็ขยายขยายให้มันได้ขนาดเนาะ เราดูด้านข้างก็ได้มันควรจะเท่าไหร่ ปึ๊บ อ่ะ สมมุติประมาณนี้ แล้วเราก็มาใช้ เอ่อ loop cut ใน edit mode นะ ตัดตรงกลางอย่างนี้เลย แล้วเราก็จะเปิด X-ray ดู เราก็ดึงอันนี้ขึ้นไป อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ดึงสองเส้นตรงนี้ลงมา ปึ๊บ อ่ะ แบบนี้ก็ได้ อันนี้เราก็ลากเข้าไป แถวๆนี้ อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วถัดไป ถัดไปเราต้องทำยังไงบ้าง เอ่อ อันนี้มันก็แล้วแต่กรรมวิธีของแต่ละคนละ เราอาจจะใช้ เอ่อ subdivision surface แล้วก็ใช้ตัว loop cut เหมือนกับ เหมือนกับตอนที่เราทำพื้นก็ได้ เนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่ง หรือใครจะไม่ใช้แบบนี้ แล้วไปใช้ ไปสร้าง loop cut ไว้ตรงนี้ แล้วก็ดึงออก ดึงอันนี้ออกมา เวลาดึงนะ ถ้าเราสังเกตนะ ครูจะดึงตามแกนตลอดเนาะ ปึ๊บ อย่างนี้ อันนี้ก็ออกมาอีกหน่อย อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็เลือกตรงนี้ เลือกเส้นนี้กับเส้นนี้ แล้วก็ใช้ bevel ดันมันเข้าไป แล้วเราก็เพิ่ม segment อ่ะ แบบนี้ก็ได้ แล้วก็มาเก็บขอบตรงนี้สักหน่อย เนาะ ที่มันยังไม่ค่อยมน แล้วก็ bevel เพิ่ม เพิ่ม segment นิดนึง แบบนี้ เห็นปะ มันก็จะดูดีขึ้น อ่ะ แล้วก็ข้างบนใช่ไหม ที่เราทำไว้ ถ้าเราอยากให้มันโค้งๆเหมือนกัน เราก็ใช้ bevel นี่แหละ ปึ๊บ อ่ะ bevel ไป แล้วเราก็เพิ่ม segment หน่อย อ่ะ ประมาณนี้ เห็นไหม ตอนนี้เราก็จะได้ไอ้ตัว ตัวโมเดลที่มันค่อนข้างจะใกล้เคียงกับที่เราร่างไว้ตอนแรกแหละ เนาะ อ่ะ เส้นตรงนี้เราก็สามารถจัดระเบียบมันได้นะ ถ้าเรามองว่ามัน เราอยากให้มันโค้งกว่านี้เนาะ เราก็สามารถมาแก้ไขเส้นตรงเนี้ยได้ ปึ๊บ อืม อ่ะ สมมุติว่าประมาณนี้ โอเคละ พอใจละ